สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ R Live Game ครับ วันนี้จะมาลงแรงครับ ก็ผมยังอยู่โกอยู่เลยนะครับ เพื่อนๆ อยู่ประมาณ rate เดียวกันเนี่ยครับ และอยากจะมาช่วยพาผมไต่แวะเข้ามาได้นะครับ ลองเอาดาวไปแจก <laughs> เดี๋ยวเราขอ offlane ไม่มี mage เหรอ ไป เราเล่น mage ก็ได้ บอกกันตรงๆ ผมไม่เคยที่จะไต่ rank คนเดียวเลย ส่วนมากก็จะมีน้องมาไปด้วย ขอร้องนะ อย่ามาใกล้พิกซี่ อาจจะมีเจ็บได้ <laughs> หรือว่าเราอาจจะเจ็บเอง <laughs>
Get ready. Minions.
เดี๋ยวที่หลังเลย อุตส่าห์แอบแล้วนะ
First blood.
กดหน้าดูอ่ะ เฮ้ย ป่ะ ตาคนนี้ ตาคนนี้
Keep an eye on our Sage Golem.
ตาคนนี้
Retreat!
ความสามารถแค่นี้
Retreat!
ยังไงก็ตามฉันไม่ทันหรอก
Attack! Attack!
เพื่อนเอาแล้ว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 
An enemy has been defeated. Double kill.
เพื่อนเอาแล้วสวยสวยสวยเพื่อน เราไม่เก่งหรอกเราใส่เพื่อนเก่ง
Dragon and Slayer have appeared.
เราอาศัยเพื่อนเก่ง
An enemy has been defeated.
ตายนะแวน
Ultimate. Onslaught.
เหนื่อย จังเลย การแสดงเริ่มขึ้นแล้ว
You have defeated an enemy.
Attack! Attack the enemy tower!
9 ชิด 9 ชิด 9 ชิด
Retreat!
เวทีคือบ้านหลังที่สองของฉัน เต้น
Shut down.
สวยหรอ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
Rally for a team fight.
1 2 3ความสามารถแค่นี้ ยังไงก็ตามฉันไม่ทันหรอก ลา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 ฉันต้อง
ไม่รอด
พยายามมากกว่านี้
An enemy has been defeated.
จะแย่แล้ว
An ally has been defeated.
แย่แล้ว เอาละเพื่อน
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ที่ฝ่ายแล้ว
An ally has been defeated.
ตา ย
You have been defeated.
แต่ไหม ไม่น่าจะรอด
Your tower has been destroyed.
Rally! Retreat!
เริ่มขึ้นแล้ว
Shut down.
โอ้โห
Enemy onslaught.
มาเต้นกันเถอะ
เอาอีกแล้วเพื่อน
An ally has been defeated.
ลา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  อย่าท้อสิ
เอาดิเอาดิเฮ้ย
An enemy has been defeated.
ได้ละสิ
You have defeated an enemy.
Dragon and Slayer have evolved.
เหนื่อยจังเลย การแสดงเริ่มขึ้นแล้ว
An enemy has been defeated.
เต้นไม่สวยหรอ
Your tower has been destroyed.
Retreat!
เขาแยกดันดีน่าดูนะ
เวทีคือบ้านหลังที่สอง
An ally has been defeated.
โดนอีกแล้ว
Beware of the brush.
ลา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 
Ultimate! Shut down!
Slayer has been defeated.
You have defeated an enemy! An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ชิด 9 ชิด 9 ชิด
Your tower has been destroyed.
On my way.
ความสามารถแค่การแสดงเริ่มขึ้นแล้ว หนึ่ง สอง สาม ลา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 
An enemy has been defeated.
Retreat!
An ally has been defeated.
ได้ละสิ
โดนดึง
You have been
ดันไปเพื่อนดันไปดันไปดัน
An ally has been defeated.
ไป ดันไปเพื่อนสวยสวยสวยดันไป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 เรื่อยๆดันไป
Your team has destroyed a tower.
แพนด้า เราฝากความหวังไว้ที่นาย แพนด้าเราฝากความหวังไว้ที่นายมันไปแล้วนะแพนด้า
Your tower has been An enemy has been defeated.
ไปแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เวทีคือบ้านหลังที่สองของฉัน
Retreat!
An enemy has been defeated.
ลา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 
Double kill.
ได้เนี่ยได้เนี่ย ได้เนี่ยเพื่อน ได้เนี่ยเพื่อน ไปเลยเพื่อน
เก้าชิดเก้าชิดเก้าชิด
Onslaught. You have defeated an enemy.
ได้เพื่อนโอ้โหตาย อ่ะ
You have been defeated.
โอ้เพื่อน
พยายามมากกว่านี้
ป๋าแพนด้าเราฝากความหวังไว้ที่นาย
An enemy has been defeated.
แพนด้าเราฝากความหวังไว้ที่นาย
Nice assist!
Your team has destroyed a tower.
อันติสวย โอ้ยโอ้ยมันแข็ง
Your team has destroyed a tower.
แพนด้าถอยแพนด้าถอย ถอยถอยด่วนปึ๊บ ติดคือแม่จุ๊บจุ๊บสวย เราติดตามเราติดตามเราติดตามนายอยู่
Defeated.
โอ้ยไม่ต้องตามไปเพื่อนไม่ต้องตามไป เพื่อนถอยมา แทงเราก็สุด
An ally has been defeated.
ไม่ต้องตามไป
Infinite Slayer has appeared.
เวทีคือบ้านหลังที่
Prepare for final battle.
สอง
เอานะ
Our Sage Golem has not respawned. Retreat! Pay attention to middle lane.
โอ้โหเพื่อนเราไปไหนอะ
ลาลาลา
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โหตายหมดตายหมดตายหมดเพื่อน
Shut down.
เฮ้ยเหนื่อยจังเลย
โอ้ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีแล้ว รู้สึกว่าไม่ค่อยดีแล้ว
เก้าชิดเก้าชิด
แล้วเขาจะตีกลางแล้วนะเพื่อน
Infinite Slayer has been defeated.
ความสามารถแค่นี้ ยังไงก็ตามฉันไม่ทันหรอก การแสดงเริ่มขึ้นแล้ว
An enemy has been defeated.
ได้แล้วเพื่อนเราเนี่ย
An enemy has been defeated.
ได้แล้วเพื่อน
เวทีคือบ้านหลังที่สองของฉัน
An ally has been defeated.
ได้นะเพื่อน ตัดเลยเพื่อน
Ultimate!
จริงเราแล้วนะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ได้เพื่อนได้เพื่อน
Onslaught. You have defeated an enemy.
ไปเพื่อนปิด ป้อมเลยเพื่อน
สอง
Your team has destroyed a tower.
สวยเพื่อน เจ๊ มันต้องอย่างนี้
Victory!
ไอ้เจ๊โต จัดไป จัดไป ขอบพระคุณมากๆครับสำหรับ R Live Game ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนิดนะครับเพื่อนบอกเอาอีกไหม <laughs> เดี๋ยวใจเย็นให้ผมได้ดื่มด่ำกับชัยชนะในครั้งนี้ซะก่อนนะครับชวนผมมาได้แบบนี้นะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนสวัสดีครับ R Live Game ขอโทษนะเพื่อนนะงวดหน้านะเจอกัน